วันนี้นะครับพี่จะมาพูดถึงเรื่องกระแสหกหกชักห้าสจไม่อยากลองเล่นเรือบ้างเหรอผมมาเล่นได้หมดแหละแต่พี่อ่ะไม่ลองเล่นเวฟบ้างเหรอเขาก็เลยแบบว่างั้นต้องจัดกับสจแล้วเขาก็เลยไปซื้อรถแข่งมาคือจริงๆอ่ะเขาจะยอมแพ้อยู่แล้วแต่ว่าทีเนี้ยคำว่าแปดริ้วมันค้ำคอไงกับเสี่ยยูนะเอาไก่เฟิร์สก็พอก่อนที่จะเล่นหกหกกันวันที่ยี่สิบแปดกุมภานี้เอากับห้าเจ็ดก่อนไหมไปทำห้าเจ็ดมา
โห
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดายุ
เฮ้ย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 
โลกทุกท่านเลยครับวันนี้มันก็พบกับผมอีกแล้วครับ อินฟินิตี้แบงค์ สจดวัฒน์นะครับวันที่แล้วที่ผมพูดไม่มากเพราะผมเจ็บคอนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยสูบบุหรี่มากเกินไปนะครับผมก็เลยพยายามเลิกตอนนี้คือผมเลิกแล้วครับน้องๆหนูๆจากทางบ้านคือผมแบบเป็นคนดีเลิกบุหรี่จริงมาดูดบุหรี่ยาเส้นแทนนะครับเพราะว่าไม่มีกำลังจะซื้อครับก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวรถคันนี้ครับน้องส้มๆ
ถูกเลย ใช่ที่ไหนล่ะ
เอาไม่ใช่เหรอไม่ใช่ครับวันนี้ผมเนี่ยตั้งใจไว้แล้วอุ๊ย
ไม่ใช่เออ โอ้ย
สัตว์กูเจ็บนี่ทางลงของกูคือแบบคนคนทั่วไปจะลงอย่างนี้
เออ
กูต้องลงแบบมีบันได
เย็ด เย็ด
มาแล้วกูว่ากูแอกว่ะ
แอคอยู่แล้ว
นี่คือคลองน้ำยี่สิบไร่ใกล้เขาเลียงซานของพี่ครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วกี่ไร่นะนี่กี่ไร่นะ
ยี่สิบไร่ใกล้เขาเลียงซาน
โอ้โหวันนั้นเอ้ยวันนั้นวันนั้นสิบไปไร่เออ
วันนั้นสิบแปด
อันอันนั้นอีกที่หนึ่งอันนั้นคือที่นครสวรรค์ให้ช่างพัดซื้อไว้
อ๋อ อ๋อ
เออแต่ที่นี่ขอนแก่น
อ่า
สจเป็นเป็นตัวแทนอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับพี่จะมาพูดถึงเรื่องกระแสหกหกชักห้า
ใช่ โอ้โห
ร้อยยี่สิบห้าที่เป็นติดกระแสอยู่ตอนนี้
อ่า
ถามว่าวันนั้นอะ
ไปพี่
เสี่ยยูเขาเล่นอะไรบ้างนะพวก เค อาร์ พวกอะไรอย่างเงี้ย
เล่น เค อาร์เล่น
แล้ววันนั้นเราไปกินข้าวร้านเอกเขนกเขาก็เลยประมาณว่าแบบว่าสจไม่อยากลองเล่นเรือบ้างเหรอผมเลยบอกว่าผมมาเล่นได้หมดแหละแต่พี่อ่ะไม่ลองเล่นเวฟบ้างเหรอเขาก็เลยบอกว่าก็ใจอยากจะเล่นยูแต่ว่ากลัวจะสู้สจไม่ได้
อ่า
ผมก็ไม่ได้แอคอยู่แล้วเขาก็เลยแบบว่างั้นต้องจัดกับสจแล้วเขาก็เลยไปซื้อรถแข่งมาเดี๋ยวกูพาโทรหาเขาเลยพี่ยูเนี่ย
โตเลย
ถ้าเขาว่างนะกูจะขิงจัดๆเลยแบบว่ารถแรงเหรอรถมึงแรงเหรออะไรอย่างเงี้ยเออแบบอยากเจออะไรอย่างเงี้ย
อะไร
ได้ข่าวว่าซื้อรถช่างหยิกมาเป็นรถของเสี่ยปลายคันสีขาวอ่ะ
ใช่ สีขาวเวฟขาว
โอ้โหโอ้ยตอนนั้นมันแชมป์เลยนี่หว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเหลืออีกคันหนึ่งคันคันน้ำเงินคันแชมป์
อ๋อคันนี้คันรองรองแชมป์
ใช่กูก็ว่าจะซื้อมาแต่ถ้าซื้อมามันก็จะเหมือนรถค่ายเดียวกันเออประมาณนั้นแหละนี่ไม่รับโทรศัพท์ด้วยน่าจะตีหลีอยู่อ่ะก่อนที่ เสี่ยยูแม่งไม่ใจกับกูอ่ะมึง
เออทำไมเขาไม่ยอมรับวะพี่
ไม่รับอ่ะ
มึงว่ายังไงวะคือจริงๆอ่ะเขาจะยอมแพ้อยู่แล้วคำว่าแปดริ้วมันค้ำคอไง แปดริ้วขอนแก่นค้ำคอเนี่ยกูว่าน่าจะซุ่มทำรถอยู่มั้งเนี่ย
น่าจะใช่แหละ
พอล่าสุดนะครับกูบอกว่าวิ่งสองวาล์วนะเขาพังะ
อุ้ย
พอรถเขาก็สั่งสี่วาล์วมาเป็นฝาโคโซ่แต่รถเราเป็นสองวาล์วซึ่งนี่เลยครับเราทำเขียวอีตอนนี้เขียวอีเนี่ยใช้ท่อของน้าแดงสายสี่เห็นไหมเป็นท่อรุ่นใหม่ไส้เกลียวยังไม่ได้ลองไล่นะครับ
ใช่ อ่า
แล้วก็อาร์มคิงแดกแต่เดี๋ยวอาร์มพี่คงจะเปลี่ยนออกแล้ว
เปลี่ยนด้วย เปลี่ยนเป็นไรอ่ะ
อาร์มคิงแดกไม่แรง
เอาเหอะ
ก็จะต้องเป็นอาร์มคิงแดกเหมือนเดิมเอาแต่ว่าย่นสั้นลงเพราะนี่มันยาวเกินไปแล้วก็นี่ข้างหน้าก็เราเคยรีวิวไปแล้วรถคันนี้ก็แต่งหมดประมาณ
เอา อ๋อ ซีรีส์ใหม่
สองสาม แสนนี่แหละประมาณนี้ลองหมุนร้อยคนดูว่าลื่นหรือเปล่า
เยส
ในบุ่นเบาๆนั้นนี่
พวกมึงว่ารถคันนี้เนี่ยจะแรงขนาดไหนวะรถเขามีอะไรนะลัสซี่เต่าทอง
ใช่
รถกูมีโลโก้แดงเต่าทอง
เฮ้ยใช่เหรอ
ถามว่าทำไมกูถึงไปซื้อลัสซี่
อ่ะ
บอกกันไปเลยว่าไม่มีตังค์ใช่ช่วงนี้กลับประมาณนั้นคนดูก็เลยนี่ครับผมก็เลยใช้แค่โลโก้แดงแล้วก็
ทำไมเหรอ
อาร์ เอ็ม แท้
เยโด
นี่นี่บิดนิดเดียวสุดเลยนี่สุดเลย
โห
คือรถเอาไว้เปิดคันเร่งเครื่องเป็นสเต็ปหกหกชักห้าตลอ
เยโด
ไม่ได้ใช้น้ำมันไนโตด้วยนี่เอาคันนี้วิ่งไม่ไนโตไม่ไม่ไม่โกงอ่ะเห็นไหม
เอาไม่โกงด้วย
ไม่โตเอ้ยไม่ใช่น้ำมัน
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้น้ำแดกน้ำแดกเวลาหิวนี่ไม่มีระบบสองระบบนะครับเห็นไหม
อะไรนะ เฮ้ยใช้กล่องอะไรอ่ะ
กล่อง เอ พี ไอ Tech and Tech
เย็ด ของใคร
กูบอกเลยว่าของเข้าฟ่างกล่องซิ่ง
เยโด
แต่กูบอกเลยว่าคันนี้เข้าฟ่างกล่องซิ่งเป็นคนจูน
ใช่เหรอ
โคตรแรงใช่เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังว่าติดเครื่องติดปะเล่นเท่าไหร่
ติด
ผมเอาสองเช็ค
กูเอายี่สิบแช็ค
ผมเอาเช็คเดียวห้าพันบาท
อ่ะ อ่ะ
<laughs>
เรายังไม่ได้ลงตัง
ขอให้ลงตังค์ด้วย
มาฟังเสียงท่อ ท่อรุ่นใหม่ของน้าแดงสายสี่ เสียงโคตรเล้า อ๋อเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงดิ
ยังไม่ได้ขันน็อตยังไม่ได้ขันน็อต
อ๋อไม่คันน็อต
เอาออกมาแกะใส่ติ๊กเกอร์ไม่ได้ขันน็อตนี่ใส่น็อตก็ได้อยู่อย่างนี้เห็นหล่อไหมนี่
<laughs> ต้องกดไว้
ถ้าปล่อยมันจะสั่นโอ้โห
<laughs>
นี่ถอดออกนี่ครับเดี๋ยวเบิ้ลฟังเสียง ทำไมรถมันออกวะ
เออ ยังไม่ร้อนไง
คือเอาง่ายคือเครื่องมันเย็นครับมันต้อง warm run สักประมาณห้านาทีเฮ้ยเฟิร์ส นี่ นี่เด็กข้างไข่พี่เฮ้ยมาลองลองให้ดูหน่อยทุกคนก่อนจะไปดูไอ้เฟิร์สเซอร์เวย์ออกนี่ เสี่ยยู เสี่ยยูแปดริ้ว
เฮ้ย ปกติรีมาปะเนี่ย
ไปตีหลีมาพี่
ที่เหลืออยู่บ้าน
ได้ข่าวนี่จัดรถแข่งช่างหยิกมาเหรอพี่
โอ้ยแรงมากเลยอ่ะ
เฮ้ยผมผมผมได้ยินคำพูดพี่บอกว่ามีเงินอ่ะอย่าเอาไปซื้อความหวัง ให้เอาซื้อความสำเร็จคำนี้แม่งโดนใจกูมากเลยพี่รู้ไหมว่าความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะเว้ย นี่ทุก
อยู่ไหนก็แพ้อยู่ที่นั่นอ่ะ
ทุกรถสองคันเอามาออกมา test ล่าสุดนี่ผมเครื่องระเบิดเข้าไปแล้ว พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนี่ครับเสี่ยยูอภิชาติฟาร์มไข่ไก่นะครับหรือว่าไก่กุ๊กกุ๊กนะครับผมก็ เดี๋ยวสจจะยกรถไปเสิร์ฟเสี่ยยูต้อนรับด้วยนะ
ไปเร็วยินดีต้อนรับ
แต่ว่าผมบอกกันนะพี่ฮู้อยู่ฝั่งผมนะ
ทำให้ดีนะจะบอกให้เอาชื่อมาทิ้งแปดริ้วมาตั้งใจอะแดกก็แดกอีกอะ
เฮ้ยพี่พูดคำว่าเอาชื่อขอนแก่นไปทิ้งแปดริ้วเหรอ
ใช่
เฮ้ยพี่รู้เปล่าว่าขนาดแปดริ้วพี่ฮู้ยังอยู่ฝั่งผมเลยเนี่ย
ไอ้กูจะแดกให้ด้วยขี้กาก
<laughs> โอ้ยเหี้ยเสียเต้าหู้กูหมด โอเคพี่ยูขอบคุณมากครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่พี่
โอเค
เดี๋ยวขอไล่รถก่อนอาบน้ำอาบท่าพี่กินข้าวบอกพ่อด้วยว่าคิดถึง
โอเค
บอกพ่อด้วยว่าเดี๋ยวผมจะไปแดกลูกพ่อละ <laughs> โอเค
พ่อรู้อยู่ว่าลูกพ่อแดกยากลูก
โอ้โห โอเคครับขอบคุณนะพี่ครับ
โอเคโอเค
ครับ มึงว่าแกกวนตีนนะ
กวนเลย
เดี๋ยวไปเจอกันนะแปดริ้วตัดภาพไปที่เฟิร์สออกตัวไป คนอื่นเขาขี่ถนนไหน
ถนนดำถนนดำ
รถมันแรง
เออ
แต่ว่ารถตอนนี้เฮ้ยอ่าอุณหภูมิได้แล้วอุณหภูมิได้แล้วฮึดฮึด นี่เป็นไง นี่ครับขับโดยเฟิร์สเซอร์เวย์วัยรุ่นยุทธยา
เย้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอามาเอามาเอามา เอาดิเอาดิ ไอ้เหี้ยรถพังหมดแล้วเอาถอยรอบถอยรอบถอยรอบ คนดูครับ ผมก็ไม่ได้แอคกับเสี่ยยูนะเอาไก่เฟิร์สก็พอ
เย
แต่ถ้าเสี่ยยูพร้อมก่อนที่จะเล่นหกหกกันวันที่ยี่สิบแปดกุมภานี้เอากับห้าเจ็ดก่อนไหมไปทำห้าเจ็ดมาแต่ถ้าเสี่ยยูไม่ใจก็รอแข่งหกหกทีเดียวแต่ได้ข่าวว่าเต้าหู้เนี่ยจะร่วมทริปกับผมนะหกหกชักห้าห้าวาล์วสี่เกียร์
้ โห
ไม่ใช่สี่วาล์วห้าเกียร์
เออ
รถพ่อมึงห้าวาล์วไอ้สัตว์เลยไม่ก็ ไอ้สัตว์ก็เออ
สองฝากขึ้น
ฝากไปด้วยนะเสี่ยยูเต้าหู้แปดริ้วอ่ะทีมผมผมไม่ได้แอคแต่ว่าผมก็งงนะแปดริ้วอยู่ข้างขอนแก่น
อืม
คือเราพวกกัน ถ้าเต้าหู้ไม่อยู่ข้างกูกูแฉหมดแต่ตีหลีใครบ้าง
โอ้โหย
พวกมึงด้วย
เฮ้ยพี่ไปคนเดียวมาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีอ๋อโอเคก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามพี่หลิงด้วยกดติดตาม Facebook ที่ชูกว่าจันแล้วก็ The Baby Babe วงศกรพัฒนะแล้วก็ First Survey แล้วก็นายบุญมีเขียวนะครับผม <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแอปพลิเคชันด้วยแอปเจ็ดเก้าเก้าพี่ขอไล่รถก่อนนะครับตอนนี้
อ่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบกว่า G วี ยี่สิบห้าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ